แพรรี่ ไพรวัลย์เป็นห่วงแม่สิตางศุ์ฝากถึงใครรักหรือเป็นห่วงเกลี้ยกล่อมให้ไปรักษาอาการน่าเป็นห่วงกว่าที่คิด กลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อสิตางบัวทองออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าอีกาไม่เคยอิจฉาหงส์แต่อีเบี้ยไม่ใช่อีกาเอะซึ่งต่อมาด้านแพรรี่ ไพรวัลย์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าให้อภัยคนอื่นรักษาตัวเองปล่อยวางภาพจำในอดีตและใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขนะคะแม่ต่อให้ทุกคนอยากจะช่วยเหลือแม่แต่คนเดียวที่จะสามารถช่วยแม่ได้จริงๆคือตัวแม่เองค่ะ แม่สิตางศุ์ต่อกลับบอกว่าไม่ได้โกรธใครลูกเล่นขำๆแม่ไม่ได้เป็นไรได้รับรักษามาริโอแล้วทำงานหาเงินจ่ายอย่างเดียวค่ะ ต่อมาแพรรี่ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าเป็นห่วงแม่สิตางศุ์บอกว่าส้มหยุดแต่แม่ไม่หยุดเลยค่ะและถ้าใครรักหรือเป็นห่วงแกจริงต้องเกลี้ยกล่อมให้แกไปรักษานะคะสำคัญมากกว่าเงินที่โอนให้คือแกควรต้องได้พบแพทย์แค่อย่างน้อยแกจะได้มีปรึกษาที่ถูกที่ถูกทางศักดิ์ที่จะได้รับดูแลและการเยียวยาด้านสุขภาพจิตอย่างที่มันควรจะเป็นไม่งั้นแกก็เพ้ออยู่แบบนี้และค่าและอาการก็มีแต่จะหนักขึ้นอยู่ในโลกแห่งจินตนาการเหมือนคนที่จมอยู่ในอะไรสักอย่างที่ดึงตัวเองขึ้นไม่ได้ อาการของคนที่ไม่สามารถยอมรับกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่ทันได้เตรียมตัวชื่อเสียงหดหายชีวิตคู่พังการงานการเงินพังชีวิตไร้ที่พึ่งหมดหนทางไปเฮ่ออเห็นใจมากค่ะ การโอนเงินให้แกโดยที่ไม่พาแกไปรักษาจะยิ่งส่งเสริมให้อาการแกหนักขึ้นนะคะบอกเลย